เพื่อนพิเศษ กรุงเทพมหานครพศสองห้าต้นต้น ขณะนี้เวลาสองยามเศษ อีนี้ระวังฟืนระวังไฟด้วยนะนายจ๋า อีนี้ระวังระวังโจรขโมยอีนี้ระวังเออเอ๋ยเฮ้ยยะ อีนี่ระวังผีหลอกครับ ไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคุณคิดนะครับขอบอกว่าผมน่ะไม่ใช่ผี ผมมีนามก่อนว่านายเย็นเป็นนักประพันธ์ชื่อก้องของยุคนี้เลยก็ว่าได้ใครต่อใครก็ติดตามผลงานของผมกันทั้งเมืองล่ะครับ ฮ่อไม่ใช่เรื่องผีนะครับเป็นนิยายเรื่องรักๆใคร่ๆ happy happy คิกขุอโนเนะน่ารักน่าชัง ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ หน้าตาของผมก็เป็นซะแบบเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีใครรู้จักตัวจริงของผมสักเท่าไหร่ และผมก็ไม่เคยออกไปไหนมาไหนเพราะถ้ามีใครรู้ว่าผมหน้าตาอย่างนี้แล้วก็ อาชีพผมก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลย คุณคุณสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าก็แล้วผมจะมาสถานที่นี้ทำไม แถมมาดึกมาดื่นซะอีก มาสิผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อสองเดือนที่แล้วเวลาสองยาม อืม
คุณเย็นเหรอคะ
<laughs> คงนายกรัฐมนตรีเป็นคนรับสายละมั้ง
ตาย กวนตีน
<laughs> ครับเพื่อนพิเศษของผมคนนี้เธอโทรมาอีกแล้วผมก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเธอหรอก อยู่ดีๆเธอก็โทรมาหาผม ไม่รู้เอาเบอร์มาจากไหนสินะ ผมก็เลยเลยตามเลย อยากโทรก็โทร เธอบอกว่าเธอเป็นแฟนประจำของนิยายที่ผมเขียนทุกเรื่อง คลั่งไคล้ผมมาก อยากจะพูดจะคุยกับผมโดยตรงไม่ผ่านสำนักพิมพ์ใดๆ ท่านที่เคารพครับ ผมผู้ว้าเหวเดียวดาย จู่ๆก็ได้เพื่อนพิเศษขึ้นมากระทันหัน มีหรือผมจะไม่คว้าเอาความปิตินั้นเอาไว้ เราคุยกันถูกคอแทบทุกเรื่อง ใช่เหรอวะ คุณที่รักผมยอมรับกับผู้อ่านทุกท่านเลยว่าผมได้หลงรักเพื่อนพิเศษของผมคนนี้เข้าให้แล้ว โดยที่เธอไม่ยอมบอกที่อยู่หรือแม้แต่เบอร์โทรของเธอให้ผมเลย มีแต่ต้องคอยเธอโทรมาอยู่ท่าเดียว หน้าตาหรือก็ไม่เคยเห็น ผมรู้แต่เพียงว่าเธอชื่อสุนีรัตน์ ท่านที่เคารพ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่แสนจะรูปชั่วช้าสามาน อยู่ตัวคนเดียวไม่เจอผู้ใดเพราะออกไปเมื่อไรก็ฆ่าตัวตายเมื่อนั้น บทมันจะมีความรักกับเขามันก็ช้ำใจยิ่งนัก ถ้าเพื่อนพิเศษของผมเธอเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของผมแล้ว เธอมิเพ่นออกนอกโลกเลยหรือ <laughs> บ้านช่องห้องหอก็เลือกอยู่ในที่เปลี่ยวร้างผู้ร้างคน อย่าถามนะว่าไม่กลัวผีเหรอ เออจะกลัวไปทำไมล่ะในเมื่อหน้าผีกับหน้าผม ก็ไอ้หน้าเดียวกันนั่นแหละ จนกระทั่งวันหนึ่ง สุนีรัตน์ใจคอตัวเองจะคบกับเขาแค่เสียงนั่นน่ะเหรอ ตัวเองส่งรูปมาให้เขาดูต่างหน้าหน่อยไม่ได้เหรอนะนะ
โถพ่อเนื้อเย็นของฉัน ฉันจะส่งไปให้ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อฉัน ฉัน เอ่อ ฉัน ฉันอัปลักษณ์น่ะ
โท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 เย็นไม่ถือหรอกจ้าอัปรักษ์สิดีเอ้ยเย็นหมายความว่าถึงขี้เรแค่ไหนเย็นก็รักงั้นเรานัดเจอกันเลยนะ
โถ เย็นของฉัน บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิวะ
เฮ้ยทานโทษเถอะพูดดีๆทำไมต้องมีวะด้วยโธ่ผู้หญิงอะไรวะไม่สวยแล้วยังปากเสียอีก
ตาย ไอ้เย็น ทุเรศที่สุด บังอาจมาล้อปมด้อย ไอ้ ไอ้นากระปุก
เอ้ยหน่อยยายลูกกระปัด
อี
ชี้
ไอ้นาถั่วตัด
ยายเครื่องฟัดข้าว
ไอ้นาจำอวด
ยายลวดขึงราว
ไอ้หน้ามะนาว
ยายขาวจำปี
ไอ้หน้าบันได
ยายไหปูดอง
ตาย ไอ้หน้าปากกระดอง
อ๋อ ยายหนองปลากระดี
ไอ้ไอ้หน้าเรือจ้าง
ยายหางเรือแจว
ไอ้หน้ามันแก้ว
ยายเม็ดก๋วยจี้
ว้าย
เฮ้ เงียบไปเลยโดเล่นกับใครไม่เล่น ความจริงผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะว่าเธอรุนแรงอะไรนักหรอกครับ เพียงแค่กลอนมันพาไปเท่านั้น เธอก็คงโกรธแล้วนะ จากวันนั้นเธอก็หายจ้อยไปเลย ผมก็เริ่มแย่สิครับงานการเขียนไม่รู้เรื่องวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ พระเอกจู่ๆก็กลายเป็นพ่อนางเอก ผมก็เลยรู้แล้วครับว่าผมน่ะขาดเธอไม่ได้แม่เพื่อนพิเศษเพียงคนเดียวของผม ถึงแม้ผมจะไม่รู้ที่อยู่เธอแต่มันก็ไม่ยากหรอกครับ คนทำงานวงการนี้พวกคนที่รู้จักก็มีทั้งบนดินใต้ดิน ผมใช้เวลาไม่นานบวกกับเงินไม่น้อยก็สามารถนำเบอร์โทรต้นสายที่เธอโทรหาผมมาจนได้ เป็นเบอร์ที่นี่ แล้วที่ผมต้องมาเอาป่านนี้ก็เพราะว่าเป็นเวลาที่เธอมักจะโทรหาผม แสดงว่าเธอต้องเป็นเจ้าหน้าที่รอบดึกของที่นี่แน่ๆ และตอนนี้เธอก็ต้องอยู่ เป็นโอกาสที่ผมจะมาแสดงตัวกับเธอ ขอโทษเธอแล้วก็บอกรักเธอ ถ้าบรรยากาศมันเป็นใจก็ถือโอกาสรวบลัดเธอซะเลย แม่เพื่อนพิเศษเพียงคนเดียวของผม หืม ฮึบ เออเบอร์นี้ไม่ใช่นี่เฮ้ยเบอร์นี้ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ฮะไม่ใช่อีกแล้วเอ ฮะ เออประทานโทษนะครับคุณป้านอกจากห้องนี้แล้วยังมีโทรศัพท์อยู่ที่ห้องไหนอีกบ้างครับ หืม เออหรือว่า เฮ้ขอบพระคุณครับคุณอะอ้าว หายจ้อยไปทางไหนแล้ววะเนี่ยเร็วจริง แกก็ซักขนาดนั้นแล้วเป็นวิชานินจาด้วยหรือไงเนี่ย เอาเถอะดีแล้วล่ะ ตะกี้ป้าแกหันหลังให้เราถ้าแกขืนหันมาเห็นหน้าเราจังๆแล้วก็มีหวังช็อกสลบเหมือนแบบกับที่เจ้าแขกยามนั่นแน่ๆ เย้ย เออ เอออืม เออ ตื่นเต้น เย้ยอ่าเครื่องนี้แหละใช่เลย ฮะ สุนีรัตน์คุณอยู่ไหนน่ะ ออกมาเถอะผมรู้ว่าคุณแอบอยู่ในนี้ไม่ต้องหลบผมหรอก ได้โปรดอย่าตกใจผมเลย ผมไม่ใช่ผีที่ไหน ผมก็คือนายเย็นหรือไอเย็นของคุณยังไงล่ะ ผมมาหาคุณแล้วนะ คุณบอกว่าหน้าของคุณอัปลักษณ์ งั้นคุณดูผมสิ ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะหน้าตาน่าเกลียดไปมากกว่าผม อย่างผมเนี่ยสุดๆแล้ว ขนาดเพื่อนทั้งห้องรวมทั้งครูประจำชั้น ไม่มีใครเรียกผมว่าเย็นสักคนหรอก มันเรียกผมว่าเย็นกันทั้งนั้นแหละ เรียกกันทั้งอำเภอ แล้วผมจะมีหน้าที่ไหนไปล้อเลียนคุณสุนี ยอดรักของผมผมขอโทษ ผมเดินทางมาให้คุณลงโทษมาให้คุณหัวเราะเยาะ มาให้คุณล้อเลียนให้หนำใจ เพียงแต่ว่าหลังจากคุณลงโทษผมแล้วขอให้ผมเป็นคู่ใจของคุณตลอดไปจะได้ไหม ไม่มีคุณ ผมคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้อะ คงลงแดงตายกันพอดี ได้ยินผมไหมสุนี <laughs> เออ ฮะเออ อ๋อ หรือว่าเอ้ยคิดอะไรบ้าๆเนี่ย เย้ย
เย็นยอดรักของฉัน อยู่กับฉันนะ นะ นะ
เออสสุนีรัตน์ โอ้โห
มันรูปปั้นอะไรเนี่ยโห
ว้าว ทำได้ยังไงนะเนี่ยศิลปินคนไหนโอ้โหดูนั่นสิสวยงาม
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ใหญ่จริงๆนะนั่นน่ะ
มากเลยนะทำได้ยังไงนะเนี่ยศิลปินคนไหน สมบัติของพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่ของส่วนตัว ถึงจะเอาของชิ้นใหม่มาเปลี่ยนก็เอาของเดิมไปไม่ได้ พวกคุณรีบติดต่อศิลปินที่ปั้นรูปนี้ให้ผมด่วนจีเลย เพื่อนคู่ใจผู้ยากเอ๋ย กรรมใดเล่าจึงมาร่วมกันเป็นไปดังนี้ อนิจจา ผมน่ะหรือจะพาเอาร่างกายอันอัปลักษณ์ไปบรรจุศพเธอ เธอจะได้หมดเกียรติลงไปอีก ผมขอส่งวิญญาณอยู่ทางนี้เถิด ลาก่อนแม่เพื่อนยาก เพื่อนพิเศษของผม เหมเวชกร เพื่อนพิเศษ จากหนังสือปีศาจไทยชุดใครอยู่ในอากาศ